โอเคครับทุกคนก็ตามที่ชื่อคลิปบอกนะครับวันนี้ก๊อฟจะมาเล่าประสบการณ์ที่ก๊อฟเกือบเอาชีวิตไม่รอด <laughs> เกือบเรียกว่าเกือบสู่ขิตบนเครื่องบินก็ได้นะเรียกว่ามันเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งของชีวิตเลยที่ที่ทำให้ก๊อฟรู้สึกว่าก๊อฟต้องเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์ของตัวเองละในการใช้ชีวิตนะวันนี้ก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันหนักแค่ไหนแล้วก็คิดว่าคนดูทางบ้านเนี่ยก็จะได้เป็นความรู้ให้คนดูทางบ้านด้วยแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ให้คนทางบ้านด้วยนะครับในการใช้ชีวิตของตัวเองอะไรอย่างนี้ก่อนอื่นเนี่ยที่ในรูปนี้นะครับที่ขึ้นที่ก๊อฟโพสต์ลงไปแล้วแบบมัน มันลงข่าวเต็มไปหมดเลยไม่คิดว่ามันจะลงข่าวเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยครับแล้วก็มีแต่คนส่งมาถามว่าเป็นอะไรบ้างเห็นข่าวแล้วตกใจมากแบบเอ้ยเป็นอะไรมากหรือเปล่ามีแต่คนส่งข้อความมาหาแล้วก็แฟนๆทุกคนก็เขียนมาข้างใต้แบบเขียนคอมเมนต์มาเยอะมากเป็นกำลังใจให้เหมือนบอกให้หายป่วยไวก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับก็ยังมีชีวิตอยู่มาทำคลิปมาทำคอนเทนต์ให้ทุกคนดูนะครับก่อนอื่นเลยไอ้รูปที่ก๊อฟโพสต์ไปเนี่ยที่ก๊อฟบอกว่าก๊อฟหายใจไม่สุดหายใจหายใจไม่ออกอะไรเงี้ยแล้วก็เครื่องขึ้นพอดีแล้วมันแบบเหมือนกับ มัน มันมีความรู้สึกเหมือนกับจะตายเลยก่อนที่จะไปเล่าเรื่องประสบการณ์ตรงนี้ว่ามันมันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงขอเล่ากลับไปก่อนว่าอาการที่หายใจเข้าไม่สุดอ่ะมันจริงๆก๊อฟก็เห็นคนโพสต์ข้างใต้คอมเมนต์ก๊อฟหลายคอมเมนต์นะว่าแบบมีหลายคนเป็นเหมือนกันอย่างเงี้ยก็เพิ่งเห็นนะว่าจริงๆแล้วมันมีหลายคนเป็นอาการนี้เหมือนกันที่หายใจเข้าแล้วหายใจเหมือนไม่ไม่เต็มปอดเหมือนแบบ แล้วมันไม่สุดอะแล้วมันค่อนข้างมีความทรมานแล้วก็มันเหมือนกับเหมือนบางทีเหมือนเหมือนเราจะขาดใจอะแบบพอมันเป็นมากๆแล้วเราจะหัววิ้งเลยอะไรเงี้ยซึ่งเอ่อก๊อฟขอเล่าย้อนกลับไปมันจะมีสองครั้งที่ก๊อฟเคยเป็นแบบนานนานมาแล้วแต่แบบเป็นปีแล้วนะเป็นปีแล้วแล้วก็เป็นห่างกันด้วยสองครั้งนี้แต่ก็พยายามสังเกตตัวเองว่าเฮ้ยมันเป็นหลังจากเราไปทำอะไรซึ่งจริงๆแล้วคือตัวก๊อฟเองก๊อฟอะวันตอนนั้นก๊อฟไปกินทั้งสองครั้งเนี่ยคือกินบาร์บีคิวเกาหลีแล้วก็เลยสังเกตว่าเอ้ยมันเป็นเพราะอะไรก็เลยสังเกตครั้งที่สองก็รู้สึกว่าเหมือนไม่แน่ใจว่ากินซอสซัมซัมจังที่มันเขาเรียกซัมจังมันที่มันเป็นสีส้มๆแล้วก็มีซอสงากับเกลืออะไรเงี้ยซึ่งซึ่งซอสงากับเกลือเคยกินทั่วไปก็กับอาหารอื่นก็ไม่เป็นไรก็เลยสันนิษฐานว่าเอ๊ะหรือเราจะแพ้ไอ้ซัมจังนี้เพราะว่าพอกินบาร์บีคิวเสร็จกลับมาที่บ้านหลังจากนั้นประมาณชั่วโมงนึงสองชั่วโมงเริ่มเป็นแบบ เอ๊ะทำไมมันหายใจแปลกๆหายใจไม่สุดอะไรเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกเหมือนเออสงสัยเราคงแพ้มั้งเราคงแพ้ก็กินยาแก้แพ้ไปเทเลฟาสนะก็ดีขึ้นนั่นคือสองครั้งที่เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นแต่แบบแบบห่างกันนานมากเลยนะไม่ได้ถี่จนจนถึงขั้นแบบที่ก๊อฟลงข่าวไปคือก๊อฟได้ได้มีโอกาสโพสต์ใน Facebook ไปด้วยก่อนที่ก่อนที่รูปที่จะเป็นข่าวก็คือโพสต์ Facebook ไปเพราะว่าอยากรู้ว่าจริงๆแล้วมันมีใครเป็นแบบนี้หรือเปล่าเหตุมันเกิดจริงๆเนี่ยที่มันถี่ถี่ถี่เลยนะเริ่มมาถี่ถี่คือไอตอนที่มันเริ่มเป็นเลยจริงๆแล้วมันเริ่มเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ตอนกลางคืนยี่สิบสี่ตอนกลางคืนเราเริ่มรู้สึกหายใจแบบ มันเหมือนแบบเฮ้ยไม่สุดไม่สุดแล้วเราก็คิดว่าเออเราคงแพ้อาหารหรือเปล่าว่าเรากินอะไรเข้าไปอะไรเงี้ยแต่มันเริ่มเป็นหนักขึ้นเรื่อยๆจนแบบมันรู้สึกวิ้งแล้วมันไม่หายสักทีเว้ยก็เลยเอ่อนั่งรถพยาบาลเอ้ยนั่งรถนั่งรถไปโรงพยาบาลไปหาก็ครึ่งหมอก็หมอก็ฉีดยาที่มันเป็นเกี่ยวกับทางเดินกระเพาะอาหารให้ครึ่งชั่วโมง ก็ดีขึ้นเพราะว่าตอนที่เราไปถึงโรงพยาบาลเราขอหมอเข้าห้องน้ำด้วยรู้สึกว่าท้องเสียนิดนึงอะไรเงี้ยเออนั่นแหละพอเราได้ยาไปครึ่งชั่วโมงเราก็ดีขึ้นแล้ววันที่ ยี่สิบห้า ก็ตื่นไปตอนเช้าไปถ่ายโปสเตอร์กอล์ฟไมค์คอนเสิร์ตเนี่ยแหละก็ทำงานทำงานทำงานก็ไม่ได้เป็นไรนะพอกลับมาบ้านปุ๊บตอนกลางคืนอยู่ดีก็เฮ้ย ทำไมมันหายใจไม่สุดอีกแล้ววะมันเหมือนมันแบบมันหายใจไม่สุดอีกแล้วเฮ้ยเราก็ไม่ได้กินอะไรที่มันแปลกหรือพิรุธหรือผิดปกติไปจากนั้นนี่หว่าโอเคมันเป็นแป๊บหนึ่งแล้วมันก็ดีขึ้นมันไม่ได้เป็นไรก็นอนไปตื่นเช้าไปอีกวันไปถ่ายสปอตวิดีโอโปรโมทคอนเสิร์ตกอล์ฟไมค์คือมันถ่ายติดกันนะสองวันแล้วก็ตอนเช้าเราก็นั่งแต่งหน้าอยู่เราก็แบบเอ๊ะทำไมมันหายใจไม่สุดอีกแล้ววะอะไรเงี้ยแบบเราก็แบบรู้สึกว่ามันแปลกๆหายใจไม่สุดอะไรเงี้ยเออหลังหลังจากวันนั้นก็ได้ไปมีโอกาสไปหาหมอหมอก็วินิจฉัยให้เราฟังปอดเราแล้วก็ให้เราไปเป่าไอ้เครื่อง test ที่มันเป่าแบบ ให้แรงที่สุดอะแล้วมันก็จะขึ้นค่าว่าค่าเป็นยังไงเอามาปุ๊บตอนที่หมอ test ปอดอะคือฟังเสียงปอดเงี้ยหมอบอกว่าโอเคมันมีการหายใจเหมือนมีมีความตีบหลอดลมตีบนิดนึงตอนหายใจอะไรเงี้ยแล้วก็จมูกค่อนข้างบวมเวลาก๊อฟเป็นนั่นเนี้ยที่มันรู้สึกหายใจเข้าไม่สุดหนักๆมันจะรู้สึกเหมือนจมูกข้างในบวมแบบ หายใจแล้วมันจะแบบเหมือนข้างในรู้สึกได้ว่ามันบวมอ่ะเหมือนเวลาเราเป็นภูมิแพ้หรืออะไรเงี้ยแล้วก็ไอ้เครื่องเป่าที่เราไปเป่าค่าอะไรต่างๆที่มันขึ้นมาก็คือหมอมาดูค่าแล้วทุกอย่างปกติโอเคหมอก็จ่ายยามาให้เป็นยาเป็นพวกยากลุ่มแบบมีโรคภูมิแพ้แก้หอบหืดแล้วก็มีไอ้พวกยาปรับเรื่องของลำไส้อะไรเงี้ยเพราะว่าหมอบอกว่ามันอาจจะมีสิทธิ์ที่เราไลฟ์สไตล์ของเราที่ก๊อฟเล่าให้หมอฟังในบางทีก็แบบเออเราต้องดูหนังดูหนังแล้วเราก็กินขนมหวานไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วมันอาจจะทิ้งเวลาไม่มากพอที่เราไปนอนเหมือนกินเสร็จแล้วไปนอนเลยไม่เว้นไว้ก่อนสักแบบ at least สองชั่วโมงอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เหมือนแบบมันไม่ดีต่อสุขภาพแล้วกรดมันตีกลับขึ้นมาพอเวลาการที่กรดมันตีกลับขึ้นมามันอาจจะเข้าไปในหลอดลมได้ทำให้หลอดลมมันตีบหรืออะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้หายใจยากลำบากอะไรเงี้ยก็ถามหมอว่าแล้วความเครียดมันเกี่ยวไหมถ้าความเครียดอ่ะมันทำให้มันแบบเหมือนแบบว่าเรามีกรดออกมาไหมหมอก็บอกก็มีส่วนอะไรอย่างงี้แต่จริงๆแล้วถ้าถามเรื่องความเครียดอะไรเงี้ยคือเรื่องส่วนตัวเรื่องงานคือเอาจริงเรื่องส่วนตัวมันก็มีบ้างแหละแบบอย่างกับแฟนก๊อฟเองหรืออะไรเงี้ยมันก็มีแบบมีมี argument เกิดขึ้นกันบ้างมีการทะเลาะกันบ้างเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเป็นแบบบ่อยๆบ้างอะไรเงี้ยก็มีบ้างแต่ก็พยายามเคลียร์กันไปนะมันก็เป็นเป็นเป็นส่วนหนึ่งของ relationship ซึ่งก๊อฟก็ไม่แน่ใจว่ามันมีผล กับความเครียดหรือเปล่าหรือว่างานที่เราทำอยู่แล้วเราเป็นคนไม่ปล่อยวางแบบเหมือนเป็นคนที่แบบคิดแล้วต้องทำเลยทันทีถ้าทำทำไม่เสร็จจะไม่อยากนอนจนกว่าทำให้มันเสร็จแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงเข้านอนได้แล้วบางทีมันก็มาถึงตีสี่เลยอะไรเงี้ยซึ่งก็ค่อนข้างดึกอะไรเงี้ยหัวมันจะชอบแล่นตอนกลางคืนอ่ะอย่างยกตัวอย่างนะเรื่องงานอย่างเช่นแบบก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้มันเกี่ยวไหมทุกคนอาจจะคอมเมนต์บอกคุยกับก๊อฟหน่อยก็ได้ว่าเออมันมันเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวนะยกตัวอย่างเรื่องของงานก๊อฟอย่างเช่นแบบงานที่ก๊อฟคิดว่าก๊อฟสนุกกับมันเป็นงานการวาดการดีไซน์ art toy ที่ก๊อฟกำลังทำของก๊อฟอยู่ตอนนี้แล้วในหัวก๊อฟมันคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเอ๊ะเราจะทำดีไซน์แบบที่เป็นแนวของเราดีไหมแล้วแบบถ้าเราทำออกมาแล้วมันดีไม่พอคนจะชอบไหมวะเพราะเงินลงทุนมันเป็นเกือบครึ่งล้านแน่อะไรเงี้ยในการทำของชิ้นนี้อะไรเงี้ยหรือว่าเฮ้ยเราจะแบบ ออกแบบแบบเหมือนเป็นการล้อเลียนโดยการใช้ pop culture หรือคนที่แบบคนจำได้อยู่แล้วมามาดึงให้คนรู้จักเร็วขึ้นในใน product ของเราแล้วคือเราก็นั่งวาดอย่างเงี้ยวาดอย่างเงี้ยอยู่สองอันอยู่แบบมีอาทิตย์หนึ่งคือวาดถึงตีสามตีสี่วาดอยู่สองแบบวาดของตัวเองคือแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆเอาให้คนอื่นดูคนนั้นคอมเมนต์คนนี้แบบบอกไม่ดีคนนั้นบอกดีเราก็แบบสับสนว่าเอ๊ะสรุปมันดีไม่ดีหรือเราเป็น artist เราควรจะแบบเชื่อตัวเองแต่ว่าเราก็ควร research เปล่าวะเพราะว่าเราก็ต้องลงทุนเงินเยอะอะไรเงี้ยหรือว่าเราทำอันนี้ดีเพราะเราวาดอันนี้มาเป็นแบบแนวล้อเลียนแล้วเปิดให้คนดูแล้วคนบอกว่าน่ารักมากกวนตีนมากทำอันนี้ก่อนดีกว่าแต่ใจเราก็ไปอีกอันนึงเงี้ยแล้วมัน มันตีกันอยู่อย่างนี้ด้วยความที่แบบไอของชิ้นเนี้ยมันแบบถ้าวาดล้อเลียนมันก็มีเวลาของกระแสที่คนคนนี้หรือ pop culture เรื่องนี้มันจะอยู่ในกระแสหรือเปล่าอะไรเงี้ยในการผลิตจะทันไหมอะไรเงี้ยแล้วลงเงินเยอะแล้วหัวก็มันคิดแบบคิดตลอดคิดไม่ไม่ไม่หยุดเรื่องนี้เลยอะไรเงี้ยมันคือเหมือนแบบก็คือว่าเราอะ ดีไซน์ art toy อยู่ไงก็ฝากไปติดตามหน่อยนะครับทุกคนอยู่ในที่นี่ฮะช่องทางนี้จะเดี๋ยวจะมาเผย art toy ชิ้นแรกของเรานะใครอยากสั่งก็ได้นะครับมันอาจจะเป็นการไม่ปล่อยวางหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เหมือนเราความเครียดตรงงานด้วยบวกกับชีวิตส่วนตัวด้วยแล้วมันก็แบบเหมือนเราเครียดไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยซึ่งจริงตอนที่ก๊อฟทำอยู่ก๊อฟก็ แค่เนี้ยพอเริ่มพูดแล้วเริ่มแบบเริ่มหายใจไม่สุดละอะไรเงี้ย ก็เลยแบบอยากให้ทุกคนช่วยคอมเมนต์หน่อยว่าทุกคนมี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 การเป็นแบบนี้ไหมที่แบบคิดอะไรแล้วต้องทำเลยแล้วทำแล้วย้ำคิดย้ำทำอยู่ในหัวอะไรเงี้ยมัน ก็อาจจะเครียดได้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่ก็คือตัวก๊อฟรู้สึกกับมันสนุกกับมันนะกับการออกแบบที่ก๊อฟชอบนะคือการวาดรูปมันเหมือนได้ระหว่างที่ก๊อฟวาดรูปอะมันเหมือนก๊อฟได้ทำสมาธิอะทุกคนมันก๊อฟสามารถวาดดีไซน์แบบอะไรพวกนี้ที่ก๊อฟวาดอะตั้งแต่แบบหกโมงเย็น จนถึงเที่ยงคืนวาดไปเรื่อยๆได้เลยอะมันเหมือนแบบมันเหมือนการทำสมาธิอย่างหนึ่งของก๊อฟอะไรเงี้ยนั่นแหละก็ประมาณนี้ก็เลยไม่รู้ว่าเออจริงๆแล้วมันมันมันเครียดจากหลายๆอย่างสะสมโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่านั่นแหละเข้าเรื่องที่เกิดขึ้นบนเครื่องบินคือก๊อฟอะเกือบตายอะทุกคนคือก่อนเครื่องจะออกเครื่อง delay ก็ไม่ได้แบบไม่ได้เป็นไรนะกินปกติกินอาหารกินข้าวปกติพอขึ้นเครื่องมาปุ๊บสักพักมันแบบอยู่ดีมันก็เริ่มหายใจแบบ ไม่สุดแล้วอะมันเริ่มหายใจไม่สุดจมูกเริ่มแน่นแล้วแม่งเครื่องจะขึ้นแล้วเว้ยทุกคนเครื่องกำลังจะออกอะก๊อฟถึงขั้นบอกพี่แจงว่าพี่แจงแบบให้เขาให้เขาวนกลับได้ไหมให้เขาหยุดได้ไหมก๊อฟอยากเอายาที่มันเป็นยาพ่นเพราะหมอให้ยาพ่นตอนไปหาเรื่องเขาหมอบอกว่าเป็นเรื่องปรับลำไส้แล้วให้ยาพ่นที่ทำให้หลอดลมมันหายตีบอะไรเงี้ยแล้วก๊อฟเอาโหลดไปแล้วก๊อฟก็แบบชิบหายละกูตายปะเนี่ยแบบเหมือนหายใจไม่สุดหายใจไม่สุดแล้วแบบกลัวมากแล้วคือแบบตาคลอแล้วตัวสั่นเลยพี่แจงก็หน้าเสียเลยพี่แจงแบบให้บอกให้ก๊อฟแบบหายใจอะหายใจค่อยๆหายใจแบบตั้งสติอะไรเงี้ยใจเย็นๆแล้วคือแบบก๊อฟถึงขั้นแบบบอกเดินไปบอกพนักงานเอ่อของเครื่องบินว่าแบบพี่ครับผมไม่ไหวแล้วครับผมแบบมันเหมือนมันวิงวิงคือแบบหายใจไม่สุดแล้วแบบเหมือนแบบหน้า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 คือก๊อฟคือไปแล้วคือคือหน้าเสียมากๆแล้วแบบบอกมันสามารถลงจอดได้ไหมก๊อฟถามพนักงานเลยสามารถลงจอดได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วเครื่องมันกำลังขึ้นละกำลังกึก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 บินขึ้นไปเงี้ยจนกระทั่งเขาต้องเอาออกซิเจนมาให้ให้ก๊อฟแบบเป็นถังต้องขอบคุณพี่ๆมากเขาดูแลเขาดีมากที่แอร์เอเชียนะเอาถังออกซิเจนมาให้แล้วก็ติดให้ก๊อฟหายใจแล้วเป็นครั้งแรกที่เขากดประกาศอ่ะก็ไม่เคยคิดในชีวิตเลยนะว่าก๊อฟจะแบบจะมีการประกาศ emergency ว่าแบบกดตึ้ง เอ่อบนเครื่องนี้มีใครที่เป็นหมอที่มี certificate ว่าเป็นหมอจริงๆทำงานเป็นหมอจริงๆขอให้มา assist หน่อยมาข้างหน้าหน่อยเพื่อมาดูมีคนมีคนแบบไม่สบายอะไรเงี้ยเรียกมาก็มากันสองคนคนหนึ่งเป็นหมอเลยชื่อฮิบะนะครับก็ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆที่ save my life นะช่วยชีวิตไว้ก็มานั่งคุยด้วยแล้วก็แบบ testing แบบต่างๆนานาครับแล้วก็มีคุณพี่คนหนึ่งชื่อคุณนิกนะฮะเขาเป็นเหมือนแบบเป็นคนออกกำลังกายแล้วเขาก็มีความรู้เรื่องอาหารเรื่อง diet การกินหรือมีความรู้บ้างกับการออกกำลังกายหรือก็มาช่วยก็ถือว่าเขาก็แบบทุกคนก็มาช่วยนะหมอก็แบบเหมือนแบบคอยตรวจแล้วก็ถามว่าแบบเป็นอะไรไหมแล้วก็เอาที่เครื่องตรวจวัดวัดความดันนั่นนู่นนี่ก็ไม่มีอะไรแต่ว่าจะมีอย่างหนึ่งคือหัวใจก๊อฟเต้นเร็วมากเต้นเร็วมากแล้วแบบคือมือก๊อฟอะที่ก๊อฟบอกหมอไปคือมือตรงเนี้ยนิ้วก๊อฟตรงเนี้ยคือชาไปเลยเว้ยชาไม่ได้หมายถึงไม่รู้สึกอะไรนะรู้สึกอยู่นะคนจับรู้สึกแต่มันจะเหมือนเม็ดเม็ดซ่าซ่าเวลาเราเป็นเหน็บแล้วเหน็บค่อยๆหายมันจะเป็นซ่าซ่าเคยเคยเป็นปะซ่าซ่าตรงนี้กับมือข้างนี้ซ่าซ่าแล้วมันเริ่มซ่าที่หูเว้ยพอซ่าที่หูแล้วเหมือนหูชามันเริ่มมันไล่มาข้างหลังเนี้ยเราไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนแล้วอยู่ดีรู้สึกหนาวมากเราก็ไม่ไม่คิดว่ามันน่าจะเป็นแอร์นะเพราะมันหนาวแบบหนาวแบบสั่นอะสั่นแบบแบบสั่นแบบ เงี้ยแบบสั่นเงี้ยแล้วเขาก็หมอเขาก็กดท้องดูว่าตรงนี้เจ็บหรือเปล่าเจ็บแล้วพอกดไปเสร็จแล้วก็เจ็บใช่ป่ะเขาก็แบบเหมือนประมาณว่ามีแบคทีเรียตัวหนึ่งนะมันอาจจะเป็นไปได้ที่ก๊อฟจะมีโอกาสเป็นเขาเรียกว่า Helicobacter pylori คือหมอบอกว่าแบคทีเรียเนี้ยมันมีถูก pass on ถูกส่งต่อมาจากทางพ่อพ่อแม่เราอยู่แล้วเหมือนส่งมาเรามันจะขึ้นมาต่อเมื่อถ้าแบบระบบร่างกายเรามันรวนหรือมัน immune system เรามันตกตกลงมาอะไรเงี้ยอาจจะเป็นมันจะอาจจะเป็น infection ในท้องอะไรเงี้ยเขาก็บอกมาแล้วให้ไปไปลองทำ blood test ดูนะว่าเป็นอะไรไหมอย่างเงี้ยคราวนี้อยู่บนเครื่องก็พยายามนั่งคุยกับเขาเขาก็พยายามช่วยคุยไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันแบบเหมือนมันดีขึ้นอ่ะเหมือนมันมันดีขึ้นแต่ตอนที่เป็นคือแบบโหเหมือนแบบจะตายเหมือนแบบหายใจเข้าไม่ออกเลยอ๋อแล้วก็พี่นิกเขาเป็นแบบคนที่แบบว่าเหมือนออกกำลังกายเขาบอกว่าเดี๋ยวก็ลองกินน้ำส้มไหมมันอาจจะช่วยเพราะน้ำส้มมันจะมีความหวานหรืออะไรสักอย่างที่เข้าไปแล้วพอแบคทีเรียมันไปเจอมันอาจจะทำอะไรสักอย่างก่อนทำให้เราเขาก็จำไม่ได้นะตอนนั้นมันแบบวิงวิงแล้วอะแต่พอกินน้ำส้มไปก็ช่วยนะก็ดีขึ้นหลังจากนั้นมันก็ค่อยๆดีขึ้นแล้วก็เขาก็ชวนคุยนั่งคุยมันก็แบบเหมือนทุกอย่างมันก็ soft ลงเบาลงอะไรเงี้ยพอลงเครื่องมาพอลงเครื่องมาปุ๊บเนี่ยทุกอย่างเหมือนหายดีนะเหมือนหายดีแล้วแล้วพอขึ้นรถเนี่ยพี่แจงจะพี่แจงผู้จัดการกอล์ฟเนี่ยก็จะส่งกลับบ้านนี่แหละเออแล้วเราก็อยู่ดีก็หายใจไม่สุดอีกแล้วเว้ยแล้วก็เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเมื่อกี้มันดีขึ้นแล้วนี่หว่าจนกระทั่งก็ตัดสินใจอะแวะไปโรงพยาบาลเลยแวะไปโรงพยาบาลเอ่อที่เราหามาก่อนเรื่องลำไส้เงี้ยก็ไปหาแล้วก็บอกเขาว่าแบบเป็นอีกแล้วเป็นอีกแล้วอะไรเงี้ยก็ไปนั่งอยู่ห้องฉุกเฉินแล้วบอกเลยว่าแบบตอนอยู่ห้องฉุกเฉินคือเป็นหนักกว่าบนเครื่องอีกทุกคนโอ้โหอันนี้คือมันเป็นอยู่ดีๆมันก็หายใจเข้าไม่สุดใช่ป่ะเป็นเหมือนเดิมจะแน่นจมูกชานิ้วชานิ้วชาที่ชาที่หู ไปจนถึงหลังเนี้ยหลังตรงนี้คือชาเยอะขึ้นเลยนะและที่มันเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งคือระหว่างที่เขาติดคลื่น test หัวใจอะที่ติด test ความถี่ความวิ่งของหัวใจกราฟอะไรเงี้ยเขา test อยู่เราก็ถามเราก็ถามพี่หมอว่าแบบหรือพยาบาลว่าแบบได้ติดตรงท้องผมด้วยปะครับมันเหมือนอะไรหน่วงๆเขาบอกไม่ได้ติดตรงท้องติดตรงแถวๆนี้ซึ่งเราถูกหน่วงๆตรงเนี้ย เราเหมือนมันมีอะไรแบบเหมือนชาเหมือนหูเราอะอยู่ข้างในเหมือนชาหน่วงๆเสร็จแล้วค่อยอยู่ดีๆทุกอย่างค่อยๆแบบตัวเราแม่งค่อยๆถูกบีบลงมาเหมือนเป็นกีบอะเหมือนกดลงมาเหมือนเกร็งแบบบีบลงมาแล้วแบบ <gasps> แล้วแบบแบบเหมือนเราหายใจแบบหายใจไม่สุดจนกระทั่งพี่พยาบาลเขาต้องมาเล่นเล่นมุกกับเราแล้วก็เหมือนว่าพยายามบอกว่าค่อยๆหายใจหายใจช้าเข้าออกแล้วหายใจหยุดนะ สองวิแล้วปล่อยออกอะไรเงี้ยแล้วเราแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะแบบเราไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยอย่างเงี้ยซึ่งเหมือนพี่แจงผู้จัดการเราเขาบอกเขาเคยเป็นมันคือ Hyperventilation เป็นอาการที่แบบเขาเรียกว่า Hyperventilation เออซึ่งพยาบาลก็พยายามเล่นมุกให้เราผ่อนคลายบอกเนี่ยได้จับมือก๊อปไหมไม่ต้องซื้อบัตร วี ไอ พี เลยนะแบบว่าคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเราก็แบบเออมันเขาก็พยายามทำให้เรา relax ขึ้นพยายามคุยกับเราพยายามให้เราหายใจคือเราเป็นถึงขั้นแบบหมอครับผมขอยาหน่อยยาอะไรก็ได้ที่แบบช่วยให้ผมแบบดีขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็ให้ยาคลายเครียดมาพอกินไปปุ๊บหลังจากนั้นอ่ะสักประมาณแบบแป๊บเดียวอ่ะทุกคนภาพก็ตัดเลยเว้ยตัดเลยก็ไม่รู้ว่าจ่ายตังค่าหมอไปยังไงบ้างคือพี่แจงจัดการให้ทุกอย่างรู้ตัวอีกทีคือรู้ตัวอีกทีคือเหมือนกำลังมีคนแบกคือเหมือนพี่แจงแบกแล้วก็แอนนี่แบกกอบขึ้นไปแล้วก็เอาขึ้นเตียงนอนแล้วก็ภาพตัดหลับไปเลยตื่นเช้ามาก็คือตื่นมาตอนเช้าเลยอีกทีนึงแล้วก็ไปทำงานทำงานตอนเช้าไปถ่ายงานรายการสนองเนิร์ดนี่แหละเก้าโมงอะไรเงี้ยแต่อันนี้ก็คือเป็นเป็นงานลูกค้าอะไรอย่างงี้ก็คือเลี่ยงไม่ได้คือต้องไปต้องไปเพราะว่าคุยกับลูกค้าแล้วเพราะว่า นั่นแหละเพราะว่าไอตอนที่อยู่บนเครื่องบินคือเราบินบินกลับมาจากมาเลเซียเพื่อมางานนี้โดยเฉพาะเลยอะไรเงี้ยเออไม่อยากให้แบบงานเสียด้วยอะไรเงี้ยแต่โชคดีนะที่บินบนเครื่องบินมันบินแค่แบบสองชั่วโมงอะไม่งั้นแบบถ้านานกว่านั้นคือแบบคือเรายิ่งเรายิ่งเรามีการ freak out เรื่องเครื่องบินด้วยนี่ก็คือแบบเคยตกหลุมเครื่องบินทีหนึ่งแล้วกลัวไปเลยตอนนั้นแล้วก็คือว่าประเด็นก็คือว่าพอหลังจากที่เราเข้าฉุกเฉินแล้วเป็นกีบอีกทีอย่างเงี้ยพอก็คือพอเราทำงานถ่ายสนองเนิร์ดจบเสร็จปุ๊บเราก็ตรงไปหาหมอเลยแล้วก็คุยกับหมอหมอก็ดูย้ำอีกทีนะเอเราเอ็กซเรย์ไปหลายรอบมากเอ็กซเรย์ปอดไม่เป็นไรเนี่ยเดี๋ยวขึ้นให้ดูเนี่ยปอดใช่ป่ะขึ้นเอ็กซเรย์ปอดไม่เป็นไรเอ็กซเรย์หัวใจไม่เป็นไรไม่มีอะไรที่เป็นไรเลยเจาะเลือดไปหมอโทรกลับมาว่าไม่มีอะไรเลยค่าอิเล็กโทรไลต์ทุกอย่างทุกอย่างโอเคหมดเลยเหลืออยู่แค่อย่างเดียวคือหมอให้มาเก็บอุจจาระแต่ตอนนั้นเราเราถ่ายไปแล้วเราก็เลยไม่ได้ไม่ไม่สามารถเอาเก็บให้หมอได้อีกหมอให้มาเก็บแล้วให้ส่ง มอไซค์วิ่งไปอีกทีนึงอะไรเงี้ยถึงจะได้รู้ว่าโอเคติดเชื้อในแบคทีเรียหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่หมอคาดคะเนว่าไม่น่าจะติดเชื้อน่าจะเป็น hyperventilation เกี่ยวกับการ stress out หรือเครียดเครียดสะสมเครียดไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะมาบอกทุกคนว่าแบบต้องดูแลสุขภาพนะแล้วก็ออกกำลังกายบ้างเพราะหลังๆก็ออกกำลังกายน้อยลงเรียกว่า rare เลยดีกว่าในการออกกำลังกายแล้วก็คิดว่าต้องกลับมาออกกำลังกายจริงจังละเพราะว่าคือก๊อฟอะไปเล่นไปถ่ายแอคชั่นมาแล้วมันมันเริ่มปวดหลังด้านล่างตั้งแต่พฤศจิกาอะไรเงี้ยแล้วจริงๆมันคือพอไป เอ็ม อาร์ ไอ มาดูปุ๊บไอหมอนรองกระดูกมันมันเกิดอาการเขาเรียกว่า mild bulging disc คือมันมีการแบบ เรียกว่าปลิ้นนิดเดียวหรือเรียกว่าอักเสบออกมาจากจากจากข้อต่อกระดูกนิดหน่อยซึ่งเราก็ต้องทำกายภาพแบบหลายๆคนถามมาแล้วก็เป็นเป็นห่วงนะก็ก็อยากจะบอกว่าตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วแล้วก็จะพยายามอยู่กับมันแล้วก็เข้าใจมันว่าเมื่อไหร่ที่มันอาจจะมีโอกาสเป็นขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยแต่ไม่ต้องห่วงนะครับทุกคนก๊อฟจะทำให้ร่างกายก๊อฟ healthy เพื่อ perform ได้เต็มที่สำหรับคอนเสิร์ตกอล์ฟไมค์ที่จะเกิดขึ้นในธันวานะครับทุกคนครับ make a promise กับทุกคนเลยว่าจะเป็น the best show สำหรับทุกๆคนในคอนเสิร์ตกอล์ฟไมค์ไม่ต้องห่วง <laughs> ขอแบบ tie-in นิดนึงนะเพราะว่าแบบเราตั้งใจจริงๆคอนเสิร์ตกอล์ฟไมค์อุตส่าห์ทำชุดสลัมเลยอะไรเงี้ยก็นั่นแหละอยากบอกทุกคนว่าแบบเออให้ดูแลสุขภาพนอนให้เร็วขึ้นอะไรเงี้ยกินให้ถูกต้องอะไรเงี้ยแล้วก็กินผักบ้างใครหรือน้องๆเด็กๆที่ช่องที่ดูก๊อฟอยู่แล้วถ้าไม่อยากกินผักไม่ชอบอะไรเงี้ยก็แนะนำเลยครับว่าให้กินซะหน่อย at least แบบวันละครั้งก็ได้ผลไม้หรือผักอะไรเงี้ยแล้วก็นอนให้เป็นเวลาอะไรเงี้ยสิบแปดหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะยังไม่เริ่มโชว์หรอกแต่พอเราอายุเยอะขึ้นเรื่อยแล้วเราจะนึกถึงตลอดว่าเอ๊ะแต่ก่อนเราไม่เห็นเป็นไรเลยช่างมันเถอะอะไรเงี้ยแต่แต่อยากให้รู้ว่าเวลามันผ่านไปอายุเรามากขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับเราต้องไม่แก่นะทุกคนเรายังวัยรุ่นอยู่อะไรเงี้ยเราต้องรักษาสุขภาพอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็จะกลับมา healthy นะครับเพื่อให้ทุกๆคนได้มาดูคอนเสิร์ตกอล์ฟไมค์แล้วก็ได้พลังบวกจากช่อง YouTube กอล์ฟด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณที่ฟังเรื่องราวของกอล์ฟในวันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ไว้ว่าโอเค ดูแลสุขภาพแล้วก็ อย่าลืมกดแชร์กด subscribe ด้วยทุกคนขอบคุณมากนะครับ Love you บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ.